ตกป่ะ
อะไร
อย่างอแขนอย่างอแขน <laughs> อย่างอแขน
ไม่ก็ เอาละครับตั้งใจแล้วครับ
เออ เออ <laughs> ชนต้นไม้
พอแล้วเหนื่อย
เป็นไง
ขอลูก
ระวังหมูเอ้ยออสมึงเดินระวังด้วยหมูมันไม่รู้เดี๋ยวโดนหัวแตก
จับไม้ยาวๆดีกว่ารู้สึกมันจะหมดแรงขึ้น
อย่าทำนิ้วชี้แบบนั้นดิเออ ตีข้ามฝั่งไป
อ่ะมาพี่ พี่เลยอ่ะ ผมถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไร
สลับชอช้างเรือยักษ์กันเนี่ย
พี่ช็อตสวยพอดี ไอ้ผมกะ
เอ้ยเอา
แต่มันไปได้แต่ทาง
ลงหลุมเลยลงหลุมเลย
คนมันเลยเหรอ
เออหมู
คนตีต้องพูดตั้งยากไหม ได้แล้วอ่ะ เราต้องเรียนให้ถูกก่อนพี่
งั้นเหรอ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่ะ
แล้วพี่นี่มีสายสืบเยอะ ใครเป็นคน
เฮ้ย
แต่มันไม่โด่งว่ะ
มันไม่โด่งไงเราตีไม่แรง
ข้างไม่ถนัดอ่ะ
ก็ต้องหัดทำไงอ่ะ
โอเคได้แล้ว ตีถูก 100% แล้ว มา
งั้นจะ
ต่อไปก็ต้องเอาใต้ลูก
<laughs>
เก็บมือเลย
ขุดดินเขาเรียกขุดดิน
พี่สมนึกก็ไปพร้อมกับพวกพี่เปลืองอะไรหรือเปล่าครับ
ลูกเคิร์ฟลูกเคิร์ฟ
อย่างนั้นเลยเหรอ เคิร์ฟมากเลย
หมูจัดการไปลูก
เอาลูกสุดท้ายครับ
เอาหัวสวยๆหัวสวย
ไป
อ่ะ
ถอดเสื้อหัวเลยได้ไหม
หน้าเร็วหน้าเร็ว
เอาเร็วเอาเร็ว
หน้าเร็วโอ้นี่เขาดูรู้นึกว่าใครโอ้โหตายเลย
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่ง
เราก็เร็ว
นี่ถ่ายชัดๆจะได้เห็น หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
เอ้ยไปไหนวะโอ้โห
พรสวรรค์พรสวรรค์โห
อะไรอยู่
จะมาหมดลูกสุดท้ายด้วยยั่วล่อซื้อหรือเปล่าให้เราเขียนต่อหรือเปล่า เฮ้ยได้ว่ะพี่กำลังมันเลย
เอาแล้วเหรอเอาอีกไหม
พี่อย่าเล่นกันเปล่า
ไม่พี่ไม่เล่นแล้ว
นะครับ
หมูฝึกไปดิ
นัด
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
กับแมวอยู่ครับ
พี่เล่นกันปะล่ะ
บอกพอแล้ว
เท่าไหร่นะกี่บาทนะ
25 บาท
เอ็นมาเลยครับเนี่ย
เล่นหมดละ
เอาดิหมัดติดใจวันนานๆมาทีเอาอีก
ด็อกเตอร์เมื่อวานมาแล้ว
พี่ออสได้ไหมเอามาดิ
ไปยกไปเอาอีกถาดนึง
โอ้ยเหลือ20เอง
พี่มีเดี๋ยวออกให้
เติมให้หน่อย5 บาท
เออเดี๋ยวออกให้ไปเดี๋ยวค่อยจ่ายเดี๋ยวค่อยจ่ายเราไปเอามาก่อน
อะไรพี่ออสเอาไหมเมื่อกี้
หมูอยากหมูติดใจหมูจะเป็นโปรกอล์ฟ
เราเดินไปเอานู่นเลยเหรอ
เออไปเดินไปเอามาเลยยกมาไป
เราต้องอันนี้ไหมครับไหม
ไม่ต้องวางไว้เนี่ยนะ
เขาจะได้มาคิดราคาทีเดียว
เออวางไว้เถอะ
งามแล้ว
ย่ามแล้ว จากนักบาสจะมาเป็นนักกอล์ฟแล้วไป
ไปเขาก็บ่นเขาก็ด่าอยู่นะ ไองานมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ
เอ้ยไม่
หมดแล้วไม่น่าเลย
เป็นไรคนละไม้กัน เอ้ยอ๋อได้ว่ะ
ไปไหนแล้ววะ
นู่นไง
ไม่พี่ว่าต้องให้แบบผมดิลูกไป100 เมตรเลยนะ
เออ
ลูกนั้นผมไป100 เมตรเลยนะ
เอา นี่
ไม่เอาเล่นไม่ทำเล่นตีไม่ถูกหรอก
แขนตึงๆแขนตึงๆแขนตึงๆ
เดี๋ยวตัวเองใหม่ก่อน ว้า
โอ้ยไม้มันใหญ่ไปเอาไม้ของออสดิ
เออพี่ว่าดูโห
เอาไม้หลอกลวงให้หมูอีกแล้วมันใหญ่ไป
พี่ว่าแบบโห
แน่นหรือมันเกี่ยวกับไม้หรือ
อันนี้อันเก่าเราเปล่าพี่
ใช่เก่าเลย
ใช่
อันตรายนะ
แขนตึง
คือแขนนี้แขนเดียว
ๆใช่
ขึ้นเต็ม
ไม่ต้องเกรงอ่ะอย่าเกรงเอ้ยออสได้ว่ะ
ไปหลายคน
ฮะไม่ได้ดู
ไปแล้ว เอ้ย
เฮ้ย
ชนต้นไม้
นี่มันแบ่ง
<laughs> ชนต้นไม้เลย
เสียงเริ่มมาเสียงเริ่มมา
ไปช่องนี้ก็ต้อง
เอา <laughs> ลูกเลียดลูกเลียดหลบต้นไม้เอ้ย โอ้โหเล็งถังเหรอ
ร้อยไม่ถึง100 เมตรเลย
เล็งถังใช่ไหม
เล็งไป50
อ๋อเล็งถังเล็งถัง
มาทำนู่นทำนี่เสร็จ มันก็ต้อง
ตีให้ตรงก่อน
หาเรื่อง อย่างน้อยเห็นไหมเนี่ยอย่างเรื่องคุยกับ
ลอย
ได้คุยกับคนนู้น
อย่าทำนิ้วชี้อย่างนั้นดิ
ปวดหัว
ไม่ใช่ดีดลูกแก้วนะ
รอลุ้นอีกปืน
<laughs> ลูกเลียด ถนัดลูกเลียด
ดึงไงเมื่อกี้ดึง
แขนตึงๆแขนซ้ายตึงๆ เรางอข้อศอกอ่ะ
โอ้50 เมตร
เหล็กนี้มันได้ตั้ง200
เนี่ยนะ
เออ
ใช่เหรอวะพี่
จริง
โอ้ยมันใกล้
อืม
มองไกลอะไรก็ที่นักกอล์ฟใช่ไหมมองไกล
อืม ทริปนักกอล์ฟเลยเหรอ
แล้วก็วาง มองไกลแล้วก็ย่อ ปวด ไปไหนวะ ที่ไหนละ
ไหนอะตกแล้วล่ะ <laughs> ตกเนี่ยวะ
ฮะ ไม่เห็นอะ
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
ไกลไหมไกลไหม
ไม่เห็น
ผมมองไม่เห็นลูกตัวเองเมื่อกี้เนี่ย
เอาเลย
มองไกล ย่อ
ทริปนักกอล์ฟ <laughs> เดินไปเก็บไปออสออสเดินไปเก็บ อายอายเอามาตีใหม่
โอ้
<laughs> โอ้โหไปเอา <laughs>
เดี๋ยวมานี่ใกล้
ลูกหยอดเหรอ แขนตึงๆดิ
ยิ่งตียิ่งเหลววะอะไรวะ ตอนแรกที่ตีดีๆเน้นอะไรวะ เน้นตีให้ถูก
อย่าเอียงตัวแขนตึงๆ
ว้า ยังไงนะ
ตัวตรงแขนตึง โค้งนิดหน่อย
ค่าอะไรยัง
<laughs>
ไม่ได้
ขุดดิน
มันยิ่งตียิ่งแย่
ผมก็ว่าแล้ว
หมดหมดเดี๋ยวพูดความรู้สึกก่อนเป็นไงครับวันนี้
สนุกครับ
แล้วได้ความรู้อะไรครับ
ถ้าตีได้ดีนี้จะสนุกกว่านี้
เฮ้ยตีไกลว่ะไปนู่นแล้วตุ๊บตุ๊บ
ได้ความรู้ได้ลองสิ่งใหม่ๆไง
เออ เออจากนักบาสเป็นนักกอล์ฟใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค อีกโชว์อีกลูกหนึ่งดิ <laughs> ซ้อมซ้อม
อุ้ยเจอหามผมพี่โอ้โหสวิงพี่อ่ะ
ซ้อมซ้อม เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ลูกซ้อม อย่าแขนงอดิแขนตึง หักข้อมือเอาอ่ะหักแต่แค่ข้อมืออ่ะ เออเกือบละเกือบละ
ก็แซนด์วิชแซนด์วิช
หนึ่งเอา เต็มแรงหวดเอ้ยตะโก
นี่แล้วอุ้ยขึ้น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 โอ้โห เฮ้ย
ทำมือชนะทำมือชนะทำมือยกเอ้
ต้องมีกล้อง ต้องมีกล้องมากดดัน
แสดงว่าต้อง
ต้องมีกล้องมากดดัน
เออ
แสดงว่าต้องมาอีกมาซ้อมอีก
ไปกลับ
<laughs> เอาไม้ไปเก็บครับ
ไม่ใช่เอากลับบ้านเดี๋ยวพี่